ขั้นตอนในการดาวน์โหลดโปรแกรม GoogleMeet นะคะ ขั้นตอนแรกให้นักเรียนเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store นะคะ เสร็จแล้วให้ search คำว่า GoogleMeet นะคะ เพื่อทำการค้นหาโปรแกรม สัญลักษณ์หรือไอคอนของโปรแกรมนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์รูปกล้อง นักเรียนกดทำการติดตั้งโปรแกรมนะคะ เมื่อกดติดตั้งแล้วนะคะ ให้รอดำเนินการนะคะ ในการติดตั้งโปรแกรม GoogleMeet นะคะ หากเมื่อเราดำเนินการติดตั้ง GoogleMeet เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนกดเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อเข้าโปรแกรมแล้วนะคะ ระบบจะให้นักเรียนยืนยันตัวตนโดยอีเมลนะคะ ให้นักเรียนเลือกอีเมลของตัวเองนะคะ แต่หากไม่มีก็ให้นักเรียนทำการเพิ่มบัญชีเข้าไปใหม่นะคะ เสร็จแล้วเขาให้นักเรียนอนุญาตนะคะ การถ่ายรูปหรือการบันทึกวิดีโอนะคะ ให้กดอนุญาต แล้วก็บันทึกเสียงได้ไหมนะคะ ให้กดอนุญาตนะคะ เสร็จแล้วจะพบกับหน้าตานะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ มีการประชุมใหม่กับการเข้าด้วยรหัสนะคะ หากนักเรียนต้องการพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ นักเรียนก็เข้าที่การประชุมใหม่นะคะ หรือถ้านักเรียนจะต้องการเข้าร่วมประชุมนะคะ หรือเข้าร่วมการเรียน ก็ให้เลือกที่การเข้าร่วมด้วยรหัสผ่านนะคะ แต่ในบางครั้งเนี่ยคุณครูอาจจะส่งเป็นลิงก์นะคะ ให้นักเรียนกดลิงก์นะคะ แล้วก็เมื่อกดลิงก์เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะดีดเข้าหน้าห้องประชุมโดยอัตโนมัติค่ะ แล้วพบกันนะคะ